สวัสดีครับวันนี้ลุงอ๊อด พาชมบรรยากาศของเถียงนาครับจังหวัดหนองบัวลำภู บ้านทรายงามครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับบ้านทรายงาม อันนี้ภูเขาภูเก้าครับทุกคน นี่ทางเถียงนาครับ พาชมเถียงนาครับสวยๆครับทุกคนบรรยากาศดีๆครับ เห็นไหมครับ สวยมากครับบรรยากาศดีมากครับ ครับ บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกครับทุกคน เห็นไหมครับ พาชมสวนครับพาชมสวนด้วยนะครับ พาชมสวนครับของวิถีชาวบ้านเกษตร ของชาวบ้านนะครับทุกคน นี่ครับมีบ่อปลา อันนี้มีแท่งน้ำด้วยนะครับทุกคนแท่งน้ำด้วยสวยๆครับ นี่ครับบรรยากาศภูเขาต้นไม้ครับคือสวนครัวครับมีทั้งพริกครับพริก โอ้พริกงามมาก มะเขือครับมีข่า ครับอันนี้คือสวนนะครับของคุณตาครับพาชมสวนคุณตาครับคุณตาอนุญาตแล้วนะครับ ครับเห็นไหมครับ อันนี้ต้นเงาะครับต้นเงาะนะครับต้นเงาะ เงาะครับเงาะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ยตาลืมแล้วเนี่ยลองกองครับนี่ลองกองครับทุกคนเป็นไงครับโอ้อันนี้อายุ1 ปีนะครับ อายุ1 ปีโตเร็วมาก อันนี้เงาะครับเงาะก็1 ปี คุณตาทำเอาไว้ ปีเดียวครับเพิ่งจะครบปีครับ บรรยากาศดีมากครับ น้ำใช้โซลาร์เซลล์นะครับทุกคน บรรยากาศดีมาก เห็นไหมครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมบนบ้านนะครับบนเถียงนาครับเนาะ <laughs> เรียกบ้านสวยครับสวย ทางขึ้นก็ระวังหน่อยครับ <laughs> ลื่นๆ เดี๋ยวลุงอ๊อดพาชม ข้างล่างครับข้างล่างมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำมีที่จอดรถ เห็นไหมครับ มีสุนัขครับสุนัข <laughs> สุนัข ต้องมีสุนัขครับการขโมยลุงอ๊อดพาขึ้นบนบ้านเลยครับทุกคนโอ้บันไดครับสวยงามครับ มีห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะครับ บรรยากาศกระเบื้อง ภูกระเบื้องสวยงาม เห็นไหมครับห้องนอน หนึ่งห้องนอนครับ
มีภูเขา
นี่ครับภูเขาครับบรรยากาศอันนี้ภูเขาแล้วครับคุณตาเขาเรียกภูเขาภูเก้าครับภูเก้าครับทุกคนสวยงามไหมครับ
ใช่ภูเก้า
โอ้ทุ่งนาข้าวกำลังปลูก เห็นไหมครับ ข้าวกำลังโต หมาเห่าหมาเห่าครับ <laughs> ข้าวกำลังโตครับเขียวชอุ่มมาก บรรยากาศดีมาก
ทางด้านตะวันตกแม่น้ำ
ฝั่งนี้ เป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำครับเห็นไหมครับ
ลำมะเนียง
ลำพะเนียงครับทุกคน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นภูเขา เห็นไหมครับ มะละกอครับมีครบทุกอย่างครับพืชผักสวนครัวมะละกอมะม่วง เขาภูเก้านะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูบ้านทรายงามอำเภอเมืองครับทุกคน สวัสดีครับ